สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มีกิจกรรมชุดระดับตำนานมานะคะ เป็นชุดแสงเหนือทมิฬนะคะทุกคน กิจกรรมก็มาตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคมถึงวันที่ เก้า มกราคมนะคะ
สุ่ม ไอ ดี เก้า บาท วี เอส เก้าสิบเก้า บาท เก้า บาทได้เกลือทุกคนไม่แนะนำเท่าไหร่ เก้าสิบเก้า บาทจะไม่มีเกลือ รอเติมของ มาดูกันจะได้ ไอ ดี อะไร ได้ซองอัพเวลเข้าเกมมาแล้วมีของจริงๆ เวลตันพร้อมท่าทางด้วย เว็บ Nooker -Zone รับเติมเพชรระบบอัตโนมัติ ใช้เพียง ยู ไอ ดี และมีรหัส Free Fire ขายด้วยตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นแบบคุ้มๆ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
ก่อนอื่นนะคะก็ต้องฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนมา ตอนนี้นะคะวันนี้เราจะมาสุ่มกิจกรรมชุดระดับตำนานใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นชุดแสงเหนือนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเรามีงบทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด เพชรนะคะ มาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะหมดทั้งหมดกี่เพชรนะ แต่คิดว่าน่าจะหืมน่าจะแพงเอาเรื่องเลยนะคะทุกคนสำหรับชุดนี้นะคะ หนึ่งครั้ง สิบเก้า เพชร สิบครั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เพชรนะคะทุกคน อันนี้คือสองโทเค็นนะคะ เมื่อกี้คือหนึ่งโทเค็น อันนี้คือสองโทเค็นเป็นกระเป๋า แล้วก็สามโทเค็นนะคะ เป็นไอวอลนะคะทุกคน แล้วก็สี่โทเค็นนะ เป็นคาตานะตัวนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็แน่นอนห้าโทเค็นก็ต้องเป็นชุดตัวนี้นะคะทุกคน เสียงน่ารำคาญนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วย มาทุกคนเรามาเริ่มสุ่มกันเลยค่ะ ครั้งแรกสิบ ไม่ใช่ สิบครั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เพชรไปเลย แต่เดี๋ยวครั้งต่อไปมันก็น่าจะลดลงมาหน่อยนะคะ โอเค ครั้งแรกได้มาแล้วนะคะทุกคน หนึ่งโทเค็นนะคะทุกคน เนี่ยทุกคนเห็นปะ มันจะลดไปนะคะทุกคน เพราะว่าเราได้คูปองมา แต่ก็ถึงลดไปก็ไม่มีประโยชน์นะคะ มันก็แพงอยู่ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะสุ่มยาวเลยนะคะทุกคน เพราะว่าหมดเยอะแน่ๆนะคะทุกคนไป ทุกคนก็ดูเอาเองนะคะทุกคนเพราะว่าหมดเยอะมากๆเลยเมื่อกี้น่าจะสัก สี่พัน เพชรได้แล้วนะคะ มันควรจะออกมาได้แล้วนะ โอเคทุกคนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน โอเคมารับเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาครบทั้งหมดห้าโทเค็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เพชรเหลือ หกพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด เพชรนะคะทุกคน ตอนแรกเรามีเพชร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด เพชรนะคะทุกคน ตอนนี้เหลือ หกพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด เพชร เพราะฉะนั้นทั้งหมดที่เราสุ่มไปเมื่อกี้นะคะ ห้าโทเค็นหมดไป สี่พัน สี่พันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด เพชรนะคะทุกคน โอ้โห สี่พัน กว่าเพชรนี่ถ้าตีเป็นเงินก็พันกว่าบาทเลยนะคะทุกคน ไม่ก็ แพงมากเลยนะคะ ใครที่งบน้อยๆไม่แนะนำเลยนะคะ ถ้าจะมาสุ่มเอานะ อืม ถ้างบน้อยๆไม่แนะนำเลยนะคะ เพราะว่ามันออกยากนะคะทุกคน โอ้โห เจ็บจี๊ด แพงมาก เอาจริงๆพูดตรงๆนะ <laughs> คือมันก็ไม่ได้ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ แต่ว่าต้องสุ่มนะคะ เพราะว่าของมันต้องมีนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้เราได้อันดับ หนึ่งแปดเจ็ดเก้านะคะทุกคน ซึ่งอยากได้หนึ่งแปดแปดแปดอะเลขตองอะทุกคน แต่ว่าได้มาแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ หนึ่งแปดเจ็ดเก้านะคะทุกคน ใครได้เบอร์เลขอะไรหรือว่าใครหมดกี่เพชร ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ ทุกคนเราอยากรู้มากเลยว่ามีคนที่หมดน้อยกว่าเราหรือว่ามีคนที่หมดเยอะกว่าเราหรือเปล่านะคะทุกคน อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะ คนที่สุ่มไปนะคะ ได้เลขอะไรบอกด้วยนะ เมื่อกี้เราได้กระเป๋ามานะคะ ตัวนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็จะมีในส่วนของการ์ดนะคะ เป็นการ์ดต่อสู้นั่นเองนะคะ เวลาเข้าเกมมันก็จะขึ้นมา เช่น เวลาเล่น สี่สี่ อย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เหมือนจะเป็นการ์ดตัวแรก แล้วก็อันนี้เป็นท่าคู่นะคะ ถ้าเกิดอยู่คนเดียวก็เต้นไม่ได้นะคะ ต้องมีคู่เท่านั้นนะ ต้องมีเพื่อน ถ้าไม่มีเพื่อนก็เต้นไม่ได้นะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นท่าเปิดตัวนะคะนี่ แต่ท่าเปิดตัวสวยนะ แล้วก็ท่าแปลงร่างนะคะทุกคน แปลงมาเป็นหมาป่าเดียวดายนะคะ วันนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย อะไรวะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็พวกกล่องอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็นี่ อ๋อ กล่องนี้เรายังมีไม่ครบนี่ว่า ยังมีไม่ครบอย่างนี้ก็เปิดเลยนะคะทุกคน เอ๊ะ เมื่อกี้เราไม่มีกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค เราขาดไปแปด มีเจ็ดก็เปิดไปให้หมดเลยนะคะทุกคน สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย ก็คือกล่องนี้เราขาดกางเกงไปอีกแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ โอเค แล้วก็ในกิจกรรมเมื่อกี้ก็ อ๋อ ลืมรีวิวชุดเลย อันนี้นะคะเป็นชุดระดับตำนานเมื่อกี้นะคะ ก็คือมันเปลี่ยนสีได้นะคะ ตอนนี้มันเป็นสีน้ำเงินใช่ไหม เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นสีขาวได้นะคะ ทุกคน สีขาวนะคะ นี่นะคะ ทุกคน สีขาวทั้งตัวก็ประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าสีขาวสำหรับเรานะ สีขาวสวยกว่าสีน้ำเงินนะคะ แต่ชุดนี้ก็ ก็สามารถ adapt กับชุดอื่นได้นิดนึงนะคะ ต้องเลือกนิดนึงนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เสียไป สี่พันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด เพชร ใครหมดกี่เพชร หรือว่าได้อันดับที่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะ